เดี๋ยววันนี้เรามาทำแซลมอนดอง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกัน ขั้นตอนแรกเราก็จะหั่นพริกก่อนเนาะ แล้วก็เราค่อยๆปอกกระเทียม หั่นกระเทียมให้เป็นแว่น เรานำเนื้อปลาแซลมอนเนี่ยมาสไลด์ ให้ได้แบบชิ้นที่รู้สึกว่า เอ้ย ฉันอยากกินชิ้นโตๆประมาณนี้แหละ หรือว่าถ้าใครอยากได้แบบบางๆก็สไลด์ตามใจนะครับ สูตรน้ำดองวันนี้เราจะใช้เป็นสำเร็จรูปครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปหวังผลในการที่เราดองให้เขาแบบครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกัน เพราะปกติเราจะกินแบบ หก ชั่วโมง แปด ชั่วโมง ซึ่ง วันนี้เรารอไหว งั้นเดี๋ยวลองดองสัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกัน แล้วก็นำแซลมอนใส่ลงไปครับผม ใส่น้ำดอง ใส่พริกกระเทียม ปิดฝาให้สนิท แล้วนำไปใส่ตู้เย็นครับ
ออกไป พรุ่งนี้เจอกันใหม่
เรารอเวลาให้ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และวันใหม่เริ่มต้นแล้ว เรานำแซลมอนออกมาครับ ตอนนี้ข้าวญี่ปุ่นก็หุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามีเครื่องเคียงเนาะ เป็นสาหร่าย หอมเจียว แล้วก็ไข่แดงครับ เราค่อยๆบรรจงหยิบแซลมอนนะครับ วางบนข้าวญี่ปุ่น วางให้แบบสวยๆเลย ค่อยๆวางสาหร่าย ค่อยๆใส่หอมเจียว สุดท้ายแล้วเราใช้ไข่ไก่เกล็ดกินดิบนะครับ ซึ่งผมแนะนำให้ไปลอง search ในอินเทอร์เน็ตว่ามียี่ห้อไหนบ้างนะครับ แต่ว่าในห้างที่เห็นก็มียี่ห้อเดียวอะที่ หาซื้อง่าย <laughs> นะครับ เราตอกไข่แยกไข่ขาวออกนะครับ นำไข่แดงเนี่ยใส่ลงไป น่ากิน feel เหมือนร้านอาหารญี่ปุ่น แล้วพอได้ตักชิมเนื้อแซลมอนคลุกไข่แล้วก็แบบ กินกับสาหร่าย มีหอมเจียวเล็กน้อยนะครับ กินเปล่าๆก่อนแบบโดยที่ไม่ต้องพึ่งน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบรสชาติมันนัวละมุนลิ้นมาก ได้เวลาใช้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ คือเมื่อกี้เราชิมแบบ รสชาติ original น้ำดองแบบ pure ๆแบบ รสชาติมันละมุนลิ้นแล้ว เดี๋ยวเรามาลองว่าถ้าใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดเพิ่มไปเนี่ยรสชาติจะเป็นยังไง อืม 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 อร่อย น่าจะถูกใจแบบคนรักแซลมอนนะ พอมันดอง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ่ะมัน ได้ความเข้มข้นแล้วแบบ เป็นเวลาที่เรารอไหวแบบเราทำดองข้ามคืน อืม รู้สึกว่าการดอง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยมันแบบกำลังดีเลยแบบ รสชาติของตัวน้ำดองแล้วก็ตัวเนื้อปลาแซลมอนเนี่ยมันเข้ากันมาก โดยที่แบบ มันไม่ได้ดองจนแบบหนักแล้วน้ำดองที่เราใช้มันแบบสูตรมันจะกลางๆแล้วมันจะแบบไม่ได้หวานไปหรือว่าเค็มไปซึ่ง ทุกอย่างวันนี้ลงตัวมาก ชอบ I love คุ้มกับการรอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มา อาจือ อืม